โทรศัพท์โทรเข้ามาอีกแล้วว่าถ้าชนะมึงชนะไม่ได้มึงชนะมึงตาย ผมไม่ชนะคนของเขาเยอะเขาก็ไม่ชอบที่หน้าผมว่าเมืองไทยกับฮ่องกงนี่โหดสุดแล้วเพราะมันมีนักเลงมีอยู่จริง
เออ
มาเฟียมีอยู่จริง
ครับคนไทยให้ความสนใจต๋อง ศิษย์ฉ่อยเนี่ย
แล้วเรายิ่งไม่ค่อยได้กลับมาคุณหนุ่มเขาก็อยากเห็นเราวุ่นวายอ่ะเวลาดังนี่วุ่นวายคุณ
ดังมาก
มันไม่นิ่งไงผมเคยข้ามสายพันธุ์ อยากจะไปทำนู่นทำนี่สรุปแล้วโดนไปประมาณ 50-60 ล้านอันนี้ธุรกิจนะครับ bad side ของผมอีกเรื่องคือผมไปเล่นฟุตบอลเล่นการพนันถามผมว่าทำไมผมถึงแทงตกแล้วเราไปเล่าเรื่องพวกนี้เขาอาจจะสมน้ำหน้าเราก็ได้นะผมควรจะเป็นโรคซึมเศร้าควรจะเป็นไมเกรนผมบอกให้ผมผ่านการฆ่าตัวตายมา
แล้วแบบ
2-3 รอบอะ
เฮ้ย สนับสนุนโดยโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก I Can Read เริ่มต้นที่นี่ภาษาอังกฤษดีตลอดชีวิต รอนนี่ออซัลลิเวน
รอนนี่โอซัลลิแวนเนี่ยทำไมเราถึงสนิทกันมากเลยไหมฮะมันมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเพราะผมจะคุยกับพ่อเขาบ่อย
ครับ ครับ
สนิทกันในฐานะ
ครับ
วงการเดียวกันแล้วเขาจะถามว่าพ่อรู้ไม่มาเที่ยวบ้างเหรออะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
ผมก็บอกว่าอ๋อพอดีพ่อผมโดนยิง
อืม
แล้วก็เพิ่งเสียชีวิตและไม่นานต่อมาพ่อของรอนนี่ติดคุก
ครับ
18 ปีเพราะไปฆ่าคนดำ
ไปแทงเขา
ไปแทงเขาตาย2 คนตัวเล็กแต่ใจใหญ่
ที่โซโห
ที่โซโหครับ
โอ้โหเรานั้นเกิดเรื่องอะไรทำไมคุณพ่อเขาดูเป็นคนมีสตางค์นะทำไมถึงได้ไป
อาจจะบันดาลโทสะครับแต่เมืองนอกกับเมืองไทยต่างกันกฎก็ยังเป็นกฎหมายตั้งแต่นั้นมา รอนนี่ก็เลยเป็นนักสนุกเกอร์ที่ว่าแปรปรวนในเรื่องอารมณ์เพราะเขารักพ่อมากๆเขาไปกับพ่อเขาทุกๆวันจนวันใดวันหนึ่งพ่อเขาต้องเข้าคุก เสียอิสรภาพ 18 ปีนะ
ครับ โอ้ย
ไม่มีลดโทษนะที่นั่น
โอ้ไม่น่าเชื่อเลย
เพราะฉะนั้นที่นั่นกฎก็เป็นกฎคนละโลกครับ
มันก็เลยทำให้พี่ต๋องกับรอนนี่เนี่ยเหมือนจะสนิทกันเพราะว่าพี่ต๋องก็เจอเรื่องคุณพ่อเหมือนกัน
ใช่เหมือนหัวอกเดียวกันนะคุณคนหนึ่งจากเป็นคนหนึ่งจากตายคุณนะเราก็อารมณ์แปรปรวนเราแทบจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่พักหนึ่งก็พูดตรงๆว่าตั้งแต่ไปอยู่อังกฤษมามีทั้งดีและไม่ดีก็เหมือนกับมันความผิดหวังก็เยอะตอนนั้นคนไทยเป็นเจ้าภาพ
ที่โดนยิงใช่ไหมฮะ
Thailand Ranking อยู่10 ปีครับ
ครับ
ปี2 ปีนั้นนะที่ผมกำลังจะเล่นกับเคนดอร์ตี้
ครับ
แล้วผมโดนโทรศัพท์โทรเข้ามาอีกแล้ว ว่าถ้าชนะมึงชนะไม่ได้มึงชนะมึงตาย
อ้าว
อีกแล้วครับท่าน แต่ว่าผมก็ไปบอกผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็ได้ คือแบบไปดูว่าเขาโทรมาจากไหนเขาโทรมาจากตู้สาธารณะครับ
ครับ ออกไปเช็คเลย
เช็คเลยเช็คเลย นั่นมันรายการนานาชาตินะคุณคือไอ้นี่ผมเคืองอะไรแล้วไหมคุณหนุ่มคือว่าตอนนั้นเคนดอร์ตี้ก็แทงดีผมคิดว่าเฉพาะกูเล่นเต็มที่กูก็เป็นรองมันอยู่แล้วแต่มึงมาขู่เพราะอะไรป่ะถ้าคุณเป็นภาษาอังกฤษผมจะไม่ว่าคุณเป็นคนไทยด้วยกัน
ครับ ครับคุณก็ต้องอยากให้คนไทยชนะดิ
ใช่ แล้วคุณมาบังคับผมอย่างเงี้ยคือถ้าคุณไม่ใช่คนไทยซะดีกว่าในความคิดผม
คุณจะ เออ เออเออ
คุณมาทำไมไม่ไปเป็นฝั่งนู้นนะทำไมเป็นผมอ่ะใช่ไหมครับ
เออ เออ คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณมั่นใจว่าเคนนอตตี้ชนะคุณก็แทงฝั่งนู้นดิ
ครับผม
คือเวลาที่เราโดนขู่ฆ่าแล้วพี่ต๋องเป็นนักกีฬาเป็นคนสาธารณะเวลาเราไปเล่นเนี่ยเราเล่นท่ามกลางใครก็ไม่รู้
ใช่ครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมนะว่าเฮ้ยมันน่ากลัวนะ
ครับ
แล้ว โทรศัพท์ที่เขาโทรหาพี่เนี่ยโทรมาในจังหวะไหนพี่คือ
ก่อนแข่งประมาณ40
ก่อนแข่งนิดเดียว
นาทีรู้จังหวะด้วยนะ
โอ้โห
ผมจะบอกให้พวกนี้ผมเดานะคุณหนุ่มว่ามันไม่ใช่คนไกลตัวหรอกใกล้ตัวเนี่ยแหละ
นะ ครับ ครับ
เพราะคนใกล้ตัวจะต้องรู้เวลา
ครับ
แล้วมันผมยังถามคุณหนุ่ม
รู้เบอร์ด้วย
รู้เบอร์ได้ยังไงฮะ
อืม
ผมไม่ได้ให้เบอร์ใครง่ายๆนะ
อืม
แต่เขารู้มันผมเดานะ
ครับ
ว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวแต่ก็ยังจับตัวไม่ได้นะเนี่ยคือวงการเล่นมันก็จะมีอย่างนี้แต่วันนั้นผมแพ้นะมันทำให้ผมเนี่ยเสียสมาธิ
เออ ครับ ครับ
และเล่นลำบากและทำให้แบบ แล้วมันมาจากคนที่เราไม่รู้จักแล้วเราอยู่ในที่โล่งนะครับเราอยู่ที่แจ้งแล้วก็เลยไม่รู้ว่า
ครับ อืมอืมอืม
ผมมีถึง 3-4 รายการที่โดนขู่ฆ่าคุณหนุ่มบางทีเราก็น้อยใจคนไทยของเรานะว่าทำไมถึงทำอย่างนี้
เออ เออไม่เข้าใจ
กีฬามันจะไปเจริญได้ไงถ้าคุณมานู่นอย่างเงี้ยนะคุณหนุ่มนะ
อืม อืม พี่ต๋องครับนี่ไม่ใช่ครั้งเดียวที่พี่โดนขู่ฆ่าถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หลังจากนั้นมีอีกหลายครั้งเลยฮะ
มีอีก 2-3 ครั้งแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งมีที่โต๊ะคลองเตยเลยโต๊ะที่ผมซ้อมเลย
ระหว่างแข่งขันเนี่ย ฮะตอนนั้นพี่อายุประมาณเท่าไหร่พี่
คือ ตอนนั้นไปอังกฤษมา2 ครั้งแล้วด้วยนะแล้วตอนนั้นผมก็เป็นที่รู้จักแล้วนะครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมงงมากว่าผมไม่เคยรู้จักเขาผมกำลังซ้อมอยู่เขามาถึงเขาหยิบปืนขึ้นมาเลย วางบนโต๊ะ
เฮ้ย
เขาหยิบปืนขึ้นมาเลยจะขู่ผมหยิบปืนขึ้นมาแล้วเขาก็หยิบกระเป๋าเจมส์บอนด์ขึ้นมาคุณหนุ่มเชื่อไหมเงินในนั้นเต็มหมดเลย
ฮะ
แล้วเขาให้ผมมาต่อเขา40 แต้มเล่น6แดงนะไม่เคยรู้จักกัน
ฮะ
ผมก็เลยงงว่าแล้วคุณคือใครวะแล้วถ้าเกิดมึงแทงเป็นกูก็เสร็จมึงสิวะ
เออ
แต่ตอนนั้นมีลูกน้องเฮียโตโตคลองเตยก็เป็นนักเลงคลองเตยพี่เขาบอกว่าลูกน้องเฮียโตว่าต้องเล่นไปเลยเดี๋ยวพี่ดูแลให้ไม่ต้องไปกลัวมัน
ครับ โหยแต่นี่ก็กล้านะ
ไอ้นี่ตอนนี้ก็กล้า
กล้ามากแล้วเข้าไปบ้านพี่ด้วยอะคลองเตยอะ
เขาโอ้ ใช่แล้วคนเต็มเลย
เออ แล้วเอาปืนมาด้วย
คน เอาปืนมาด้วยต่อหน้าสาธารณชนผมบอกโหคุณนี่ใจกล้าแต่สรุปไปไปมาผมไปสืบมาว่าเขาแค้นพี่สาวผม
โอ้โห
ทำชิปปิ้งด้วยกันอาจจะมีทับซ้อนผลประโยชน์ทับซ้อน
อ้าว อืมอืมอืม
และอาจจะแพ้อะไรแพ้พี่ก็เลยจะเอาคืนกับผม
อืมอืม อืม
ซึ่งมันใจกล้ามากนะคุณหนุ่ม
กล้ามากเข้ามาอย่างนี้นะพี่ถ้าเป็น
ใช่ และแบบตอนประมาณ6 โมงเย็นคนกำลังเยอะ
ผู้ภาษาชาวบ้านก็โดนลุมกระทืบได้อ่ะเออ
ผม ใช่ใช่คุณตายได้ฟรีๆคุณทำ
เออ
ผมก็งงทำไมเขาถึงแบบ
อะไรของแก
อันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่งง
เออเออเออ
นะฮะ
ต่อทั้ง40แต้มถูกไหม
40 แล้วสรุปอะไรไหมผมเล่นเขาต่อผมชนะเขาด้วยแล้วมันก็จ่ายตังค์ด้วย
เออ ก็เอากระเป๋าเจมส์บอนด์นั่นให้พี่
ไม่ได้จ่ายทั้งหมดแต่ว่ารู้ว่ากูจะมาเล่นเยอะๆอย่างเงี้ยแต่มันก็คิดว่ามันคงคิดว่าชนะ
เออ พี่ชนะเขาให้พี่เท่าไหร่อยากรู้
เขาก็ให้ผมประมาณ 5-6 หมื่น 5-6 หมื่น
<laughs> เฮ้ยเหรอ
ให้เงินด้วย
โอเคนะ
มันบ้าหรือเปล่าวะ
มันบ้าเนี่ยบ้าผมว่าบ้า
มันแบบผมงงมากทำไมคนเรามันแต่ว่าเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็คนเรามีทั้งคน
อืม ครับ
รักนะคนเกลียดนะคุณหนุ่มนะ
ครับ
แต่ผมก็รอดตายมาตลอดนะไม่ได้ว่าเก่งกาจอะไรหรอกแต่ว่ามันก็เหมือนการทดสอบจิตใจ
มีเหตุการณ์เฉียดตายอีกเหรอ
มีเมืองนอกอีกนะคุณเมืองนอก
เฮ้ยที่เมืองนอกเหรอพี่
ครับเมืองนอกเคยมีที่ฮ่องกงนะแก๊ง 18K เนี่ยแหละ
พี่ไปทำอะไรฮะ
เพราะผมเคยไปได้แชมป์ที่ฮ่องกงเยอะไง
ครับ
ผมไม่ชนะคนของเขาเยอะเขาก็ไม่ชอบที่หน้าเอาสรุปแล้วจะให้กูแทงยังไงวะเนี่ย
ก็เราเป็นนักกีฬา
ถูกไหมคุณโดม สรุปกูมาก็มาเพื่อชนะแต่มึงมานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็โดนขู่ฆ่าผมก็ถามว่าคนไทย
ระหว่างแข่งขัน
ระหว่างส่วนมากจะถ้าเล่นแน่นอนต้องมีเดิมพันเข้าไป
อืม ครับครับ
พอมีเดิมพันเข้าไปปุ๊บก็ยังเหมือนเดิมผมอยู่ในโซนกำลังเป็นผู้นำอยู่
ครับ
เขาก็เลยพอเห็นว่าใกล้จะเสียเขาก็เลยแบบออกตัวไม่ได้หรือเปล่า
ครับ
ก็เลยมาสั่งทางเราเหมือนเดิมแต่ก็รอดมาได้ครับ
เหมือนเดิมเนี่ยเหตุการณ์เกิดยังไงพี่ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ห้องน้ำ
พอพี่เข้าห้องน้ำปุ๊บ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วมันมาพูดกับเราไงพี่
ก็พูดว่าเฮ้ย
ภาษาจีน
you ไม่ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษฮ่องกงพูดภาษาอังกฤษ you cannot win นะ you cannot win นะ if you win you die นะอะไรเงี้ย
ปืนด้วย
แล้วแก๊ง 18K นี่ดังนะคุณเคยดูหนังไหมพวกยากุซ่าอะไรพวกเนี้ยแก๊ง
เหมือนยากุซ่าอย่างนั้นเลย
เหมือนเลยครับไอ้พวกนี้นี่คือใหญ่ที่สุดในฮ่องกงนะแก๊ง 18K อ่ะ
เหรอ แล้ว โอ้สุดยอดแต่พี่ก็สามารถกลับมาแล้วก็แทงชนะได้เหมือนเดิม
ครับ ครับครับผมก็พอเริ่มตอนนั้นผมโตแล้วนะ
โอ้พี่นิ่งมากเลยพี่ อ่ะ ฮะ
ผมก็บอกว่าคนไทยอย่างนี้ดีกว่าเราไม่อันนี้ไม่ใช่ถิ่นของเรา
ฮะ
ผมแทงเต็มที่ชนะวันนี้แล้วก็ ไปถึงโรงแรมและกลับเลยนะกลับเมืองไทยเลยนะ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมไม่อยู่ต่อเที่ยวแล้วอะ
ไม่อยู่
ผมว่าเมืองไทยกับฮ่องกงนี่โหดสุดแล้วเพราะมันมีนักเลงมีอยู่จริง
เออ
มาเฟียมีอยู่จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นที่อะไรที่คุณดูในหนังมันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะ
ครับ
คือเราไปเล่นกีฬานะคุณนะเราก็ไม่คิดว่ามันจะ
อืมอืมอืม
กล้ามันนั่นถึงบอกคุณหนุ่มว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีมันดีคือมันเสริมยาเหล็กในหัวใจเราแต่มันไม่ดีคือเราไปทำเราอาจจะไปทำให้ใครเขาผิดหวังเพราะเขาเล่นตรงข้ามเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ แน่นอนพี่
คือช่วงนั้นผม คงจะดังในระดับหนึ่ง
โอ้ทั่วประเทศแล้วพี่โอ้
ผม คือไม่คืออย่างนี้คุณหนุ่มผมไม่เคยอ่านข่าวตัวเองนะ
ครับ
นอกจากคนรอบข้างจะเล่าให้ฟังนะฮะ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นแบบ
เพราะอย่างนี้ไหมพี่เพราะว่าพี่ต๋องอ่ะท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะนี้ต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าเวลาพี่ต๋องไปอยู่อังกฤษเพื่อแข่งสนุกเกอร์เนี่ย
มี ครับ
ไปอยู่ทีปีนึงเนี่ย
10 เดือน
10 เดือนนะ
ใช่10 เดือน
อีก2 เดือนกลับมาทำวีซ่านะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือใช้ชีวิตที่อังกฤษเลยละว่างั้นเถอะ
ใช่ ยิ่งอยู่ท็อป16นะโอ้โหยิ่ง ไม่ได้กลับเมืองไทยเลยคุณ
เพราะรายการแข่งขันเนี่ยคือที่นู่น
อยู่ในยุโรปหมดเลยครับ
ถูกไหมฮะอยู่ในยุโรปหมดเลยพี่ก็ต้องตะเวนไปแข่ง
ครับผม ใช่ครับมาปีละครั้ง
week นี้แข่งที่นี่ week นี้แข่งที่นี่ week นี้แข่งที่นี่คนไทยให้ความสนใจต๋อง
ครับผม
ศิษย์ฉ่อยเนี่ย
แล้วเรายิ่งไม่ค่อยได้กลับมาคุณหนุ่มเขาก็อยากเห็นเรา
ดังมาก ครับ
กลับมาก็พาไปนู่นที่โอ้โหแบบขนาดดารายังให้ ให้เกียรติเราเลยเจอแต่นี่เจอหมดตอนนั้นมาโอ้โหเขาก็ทักกันหมด
ครับ
วุ่นวายอ่ะเวลาดังนี่วุ่นวายคุณ มันไม่นิ่งไง ใช่ไหมคุณหนุ่มคือเหมือนสนุกเกอร์เนี่ย มันไม่เหมือนมวยนะคุณแต่มวยนี่อึดใจเดียวชนะได้
อืม อืม
สนุกเกอร์มันหลายอึดอ่ะ
อืม
มันต้องแทงดีทุกอึด ถูกไหมมันแบบมันยากแล้วมันเป็น mind game ที่มันเหนื่อยมันเหนื่อยข้างในเพราะมันต้องเล่นเป็นร้อยๆเกมนะ
อืม
Crucible
ใช่
เกมมันเยอะ
สมมุติไปเจอ แบบแข็งแข็งรอบแรกนี่ก็โอ้โห
โอ้โหแล้วผมถามคุณหนุ่มมันคนเราไม่สามารถแทงดีได้ทุกวันนะ
เอาละครับเล่าถึงเรื่องความสำเร็จในอาชีพสนุกเกอร์มาแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ความสำเร็จมาในระดับโลกก็มีเงินทองมากมายฐานะก็ดีขึ้น ก็พยายามที่จะทำธุรกิจมากมายหลากหลายเหมือนกันเนี่ยพี่ต๋อง
ครับผมเคยข้ามสายพันธุ์อยากจะไปทำนู่นทำนี่แต่มันข้ามไม่ได้คุณ
ทำอะไรบ้างพี่เห็นบอกว่าผิดหวัง
โอ้ยผิดหวังนี่เยอะเลยครับเยอะมากคือผมทำ โต๊ะสนุกมาโต๊ะสนุกก็นี่ประสบความสำเร็จแต่ไปผิดหวังเรื่องทำผับนี่คือทั้งในกรุงเทพแล้วก็ทั้งเชียงใหม่ก็ไปทำ
ครับไปทางนั้นได้ยังไงพี่
คือไปหุ้นกับเขาหุ้นกับเด็กนักเรียนเก่าอังกฤษนี่แหละ
อ๋อฮะ ฮะฮะ
คือไปแล้วก็หุ้นเชื่อใจกันและอาจจะมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคแล้วเราก็ไม่ได้ดูแลด้วยตัวเองด้วยครับ
เพราะพี่เนี่ยลงทุนเอาเงินให้แต่ตัวไปเล่นอยู่อังกฤษ
ลงเงิน แล้วก็ ใช่คือเราก็ ลงทุนเป็น10 ล้านนะฮะแล้วก็มาทำรายการทีวีทำรายการทีวีสปอร์ตด้วยตอนนั้นกำลังทำกับช่อง 9นะฮะ
รายการกีฬานะ
รายการกีฬากำลังจะผันตัวไปแบบ ก็รายการแรกก็โดนไปเกือบ10เลยครับ10 ล้านอะไรเงี้ย
โอ้โห
เพราะเราต้องเรียกนักกีฬามาอะไรแล้วก็เราให้ความไว้วางใจกับผู้ใหญ่บางท่าน
คือว่าเรามาทำรายการกีฬาเกี่ยวกับสนุกเกอร์นี่แหละ
ใช่ใช่
จัดการแข่งขันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่แล้วก็หาสปอนเซอร์เข้ามา
ใช่ครับใช่ครับครับผม คือเราดีลของเราคือต่างคนเราต้องผมหาสปอนเซอร์ได้
ครับ
แต่ทางผู้ใหญ่อีก 2-3 ท่านเนี่ยหาไม่ได้
อืม
แล้วเขาไม่ยอมรับผิดชอบตรงนั้นผมต้องมารับผิดชอบแทนไงจะ show must go on
ครับ
ต้องเดินดำเนินการต่อแล้วประสบการณ์เราน้อยคุณหนุ่มเนาะ
ครับ
แล้วก็
ค่าเวลาค่าอะไรนะทีวี
ใช่ใช่แล้วเราเป็นคนแบบเรารักษาคำพูด
ครับ
ก็เลยรับผิดชอบตรงนั้นไป
อืม
แล้วก็มาทำหมู่บ้านจัดสรร
อืม
ทำหมู่บ้านจัดสรรกับทางสิงคโปร์ก็โดนโกงไป 30-40 ล้านอยู่เหมือนกัน
ทำที่ไหนพี่หมู่บ้านจัดสรร
ที่วัชรพลครับวัชรพล
ที่ซอยวัชรพลโอ
ทำวัชรพล้ก็เหมือนเดิมเรา advance ไปก่อน
ครับ ครับ
เขาไม่รักษาคำพูด ก็มีการฟ้องร้องกัน
ครับ
มันก็เลยทำให้เรา ความที่เขาไม่ได้อยู่
ครับ
เมืองไทยคุณหนุ่มก็น่าจะเข้าใจว่ามันก็จะเรื่องนู่นนี่นั่นก็จะมากเรื่องขึ้นนะครับโอ้ยโดนมาพอสมควรฮะสรุปแล้วโดนไปประมาณ
ฮะฮะ ครับ
50-60 ล้าน
โอ้โห
อันนี้ธุรกิจนะครับ
ครับ
ธุรกิจ อย่างสนุกเกอร์กับฟุตบอลไม่เหมือนกันคุณหนุ่มฟุตบอลวันไหนที่คุณ feel ไม่ดีคุณก็จ่ายให้เพื่อนยิงได้ใช่ไหม
ครับ
แต่สนุกเกอร์ถ้าวันไหนคุณ feel ไม่ดีคุณจบเลย
Feel ไม่ดีคืออะไรพี่วันนี้เราไม่แม่น
feel ไม่เอามันมีวันที่ดีไม่ดีสนุกเกอร์ถ้าเกิดคุณเป็นคน sensitive อาจจะมีเรื่องทางบ้านอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ
หรืออะไรมามันก็จะแทงยากนะคุณมันอารมณ์ไง
จริงจริงจริง
ต้องรักษาอารมณ์เนาะเหมือนผู้ทำงานน่ะถ้าอารมณ์ไม่ดีก็
อืมใช่ ใช่ใช่
วันนั้นก็มันมีวันที่ดีและไม่ดีครับคุณ
อืม มันกระทบจิตใจเรา
ครับผม เมื่อก่อนนะถ้าผมฝึกสมาธิผมจะต้องได้แชมป์มากกว่านี้เพราะเมื่อก่อนเราเป็นคนร้อนไทยทอร์นาโดอารมณ์ร้อน เราไม่รู้
พี่ต๋องก็เลยบอกเลยนะเคยพูดว่าถ้าสมัยก่อนเรา ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้หรือ
โอ้ยรับรองว่าได้แชมป์โลกแน่ใช่ผมชนะเฮนรี่ได้แน่นอนถ้าความคิดผมในวันนั้นแบบวันในวันนี้นะ
โตกว่านี้ตอนนั้นนะ เพราะสมัยก่อนพี่ต๋องไม่กันเลยใช่ไหม
ใช่บูบูอย่างเดียวเลยมันมีทั้งดีและไม่ดีครับ
ลุยอย่างเดียวใช่ไหม ครับ วันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณนะฮะ S1 Snooker Club
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับให้เราใช้สถานที่นะมีไม่กี่ที่ในประเทศไทยที่จะมี stadium ที่สวยงามแบบนี้พี่ต๋องแสดงว่าที่นี่พี่ต๋องสอนที่นี่
ใช่ ใช่ใช่ครับผมมาสอนที่นี่ด้วยสอนเด็กด้วยครับผม
สอนที่นี่ด้วยนะครับ พี่ต๋องตอน39เห็นบอกว่าเบื่อสนุกเกอร์มากเกิดอะไรขึ้นพี่ตอนนั้น
โอ้โหเบื่อสุดๆครับเป็นช่วงที่ผมไม่เคยแตะสนุกเกอร์เลยเกลียดสนุกเกอร์เลยแล้วก็หลุดจากมืออาชีพด้วย
เอา เราเล่นสนุกมาทั้งชีวิตอยู่ๆเบื่อสนุกเกอร์อยากจะเริ่มเป็นอะไรเกิดวิกฤตเลย
แม่มันมีอยู่ moment หนึ่งที่ผมยังไม่ได้เล่าความ dark side ของผมคือช่วงนั้นผมพอผมไปโดน ที่โดนไป40-50 ล้านคุณหนุ่มจำได้ไหมยังไม่ได้เล่า
อืม
bad side ของผมอีกเลยคือผมไปเล่นฟุตบอลเล่นการพนัน
เฮ้ยจริงดิพี่แทงบอลเนี่ยนะ
จริงจริง แทงบอลซึ่งตอนนั้นคือเป็น
อ๋อ
moment แรกผมไปเล่นผมยังไม่รู้จักเลยแมนยูไนเต็ดคือใคร
แมนเชสเตอร์
แมนเชสเตอร์
<laughs> ผมแฟนแมน
ใช่ใช่ตอนนั้นผมนั่นคือก้าวแรกผม
ตอนนั้นแมนยูกำลังเก่งนะตอนที่พี่เล่นเนี่ย
วันนั้นผมยังจำได้เลยสเปอร์เล่นกับแมนยูคุณหนุ่มรู้ไหมว่าเมื่อ20 ปีกับปีแล้วคุณรู้ไหมว่าแมตช์นั้นผมเล่นไปเท่าไหร่2 ล้าน
เฮ้ยพี่ไม่เคยเล่นบอลเลย
ไม่เคยเล่นบอลเลยผมเล่นสองเพราะอะไรว่าผมโดนธุรกิจไป50 ล้านแล้วผมแค้นไง
อ๋อจะเอาคืนตรงนั้น
ประชดแบบจะเอายังไงแล้วผมโดนบอลไปอีก50-60 ล้านนะ
ฟุตบอลเนี่ยนะพี่ต๋อง
ในระยะเวลา
กี่เดือน
ไม่มันไม่ได้แค่แมตช์เดียวคือเล่นเป็น4-5 ปี5-6 ปีคือ
อ๋อ
เล่นทีละล้านสอง แม่เขาไม่รู้แต่คงจะรู้แล้วแหละจากวันนี้
เออ
แต่ไม่เป็นไรแต่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำณปัจจุบันเอาอยากจะให้เป็น
<laughs> เออ อุทาหรณ์นะ
อุทาหรณ์แรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันเยอะคุณ
ครับ ก็แสดงว่าเล่นตอน35 แล้วก็เริ่มเสียมา
โอ้โหเล่นตอน 3 2 3เริ่มเสียมาเริ่มเบื่อสนุกเกอร์นะเพราะว่าเอาคืน
40-50 ล้านเหรอกับฟุตบอลเนี่ย
ใช่ยังไม่รวมลงทุนนะลงทุนก็ทั้งสองอย่าง
แสดงว่าลงทุนอีก50แสดงว่าพี่หมดเป็นร้อยนะ
เป็นร้อยเป็นร้อยเกือบร้อย
โอ้พี่
เงินที่หามาคุณคิดดูเดี๋ยวโอ้โหมันไม่ใช่แบบ
นะ เออ ไม่น้อยนะพี่
บางคนถามผมว่าทำไมผมถึงแทงตก
อืม
แล้วเราไปเล่าเรื่องพวกนี้เขา เขาอาจจะสมน้ำหน้าเราก็ได้นะถูกไหมคุณหนุ่มเราจะแบบ
เออก็จริงพี่นะ
มันดาบสองคมดูเหมือนจะเป็นอุทาหรณ์ดูเหมือนจะเป็นวิทยาทานแต่มันเกิดขึ้นจริงผมบอกให้ผมผ่านการฆ่าตัวตายมา
แล้วแบบ
2-3 รอบอะ
เฮ้ย
เพราะผมเบื่อโลกนะก็ความที่ผมโดนนู่นนี่นั่นจริงๆพี่เป็นไร
รอบไหนที่พี่ถึงขั้นฆ่าตัวตาย
โอ้ก่อนถ้าไม่บวชที่ผมตายแน่นอน
อสังหาริมทรัพย์รอบนั้นเหรอที่ว่าหนักสุด
ด้วย อสังหาหนึ่งแล้วก็เล่นการพนันด้วยคุณหนุ่มเพราะมันเหมือนเรา no way out ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะพึ่งใครและผมเป็นคนที่ประเภทแบบ
ไม่ปรึกษาใคร
ทำด้วยตัวเองไม่ปรึกษาใครเก็บไว้ไงเก็บผมถึงบอก
ไม่คุยกับแม่พี่ชาย
ไม่คุยไม่บอกสิเพราะมันเป็นเรื่องที่แม่เตือนแล้วแต่เราไม่ทำไง
เหรอ
ตรงนี้แหละที่ว่าเก็บผมควรจะเป็นโรคซึมเศร้าควรจะเป็นไมเกรนควรจะ โอ้หลายหลายอารมณ์
เฮ้ยพี่ต๋องตอนนั้นพี่ต๋องจะทำอะไรพี่ต๋องจะทำอะไร
ตอนนั้นเนี่ยผมจะกินยา
ยานอนหลับอะไรเนี่ย
ครับผม ใช่ใช่ใช่
เหรอพี่แล้วอะไรที่มันมาบอกเราว่าเฮ้ยอย่าต๋อง
ความที่โชคร้ายก็ยังมีความโชคดีคือผมเนี่ย มีวัดที่ผมศรัทธาคือวัดปริวาสชนะสงครามอยู่ที่ถนนพระรามสามคือมีหลวงพ่อสมชาย
ครับ ครับ เออ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสและเป็นท่านเจ้าคุณแล้วตอนนี้แม่ผมเนี่ยกับผมเนี่ย ไปทำบุญที่วัดนี้
ครับ
ตั้งแต่ผมเยาว์วัยจนท่านเห็นผมท่านบอกต๋องเอ้ยลูก เข้ามาบวชสัก9 วันได้ไหมตอนนี้ลูกดูไม่ดีเลย
อืม อืม
ช่วงนั้นผมก็เลยบอก9 วันคิดกับตัวเองว่ามันไม่น่าจะพอนะ
ครับ
เลยบวช3 เดือนผมบวช3 เดือนเลย พอผมบวชสติสัมปชัญญะศีลสมาธิปัญญาเริ่มกลับมา
พี่ต๋องได้อะไรเยอะ
โอ้โหเยอะเยอะ
จากการบวชครั้งนั้น3 เดือนนั้นนะพี่นะ
ผมบอกให้เข้าไปเหมือนเติมพลัง
อืม
เหมือนการเติมพลังใครไม่เคยบวชต้องไปสัมผัส
ครับ
และต้องปฏิบัติจริง
อืม
บางคนห่มผ้าเหลืองอาจจะไม่ได้ปฏิบัติเต็มที่แต่ผมไปอยู่เวลาที่ผมอยู่ผมก็ บิณฑบาตทุกเช้าทำวัดเช้าวัดเย็นนั่งศีลสมาธิแล้วคุณรู้ไหมช่วงที่ผมบวช3 เดือนเนี่ย ผมไม่เคยแตะสนุกเกอร์เลยจนคุณน้าศักดาไปหาผมที่กุฏิอันนี้เป็นเรื่องตลกอีกแต่จริงครับมันเหลือเชื่อเหลือเชื่อแปลกแต่มีอยู่จริงก็คือว่าให้ผมไปแข่งชิงแชมป์เอเชีย
เออ
ผมบอกให้ผมไปแข่งได้ไงผมไม่เคยซ้อม
เออ
เขาบอกไปเถอะเองไปเถอะไปกับอิดจันผมไปที่แข่งที่จีนและจีนนี่แข็งแกร่งแล้ว
พอสึกออกมาก็ไปแข่ง
ไปแข่งเลย
แล้วก็ซ้อมน้อยมาก
ซ้อมประมาณ 3-4 วัน
ครับ
คิวก็เหมือนพูดใกล้จะขึ้นสนิมแล้ว <laughs> ก็เลยบอกว่าเอาไปแข่งและคุณหนุ่มใช่ไหมผมไปแข่งแมตช์แรกผมแพ้ 4-0 แต่ว่ามันโชคดีมันเป็น round robin
ครับ
ก็เลยได้ซ้อมมาด้วย แต่ถ้าแข่งแบบน็อกเอาท์ผมก็ตกรอบไปแล้ว
ครับ
สรุปผมไปได้แชมป์ชนะจีน
กลับมาชนะ
กลับไปได้ turn pro อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
จนเล่นมาถึงทุกวันนี้ครับ
โอ้
จริงๆต้องจบชีวิตไปตั้งแต่อายุ39จนถึง
เออ
13 ปีนะ
พี่ต๋องแล้วแต่อาศักดาเขาเก่งนะไปตามพี่ที่วัดเลยอ่ะ
อยู่วัดยัง
<laughs> ยังไงเนี่ยคนนี้นี่เป็นบุคคลในชีวิตพี่คนหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับ
ตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่แรกเลยนะ
ที่มีบทบาทแต่คุณหนุ่มรู้ไหมท่านอยากจะให้บวชไม่สึกด้วยแต่ผมยังมีหน้าที่ไง
แต่ตัวพี่ต๋องเนี่ยหลังจากที่สึกออกมาแล้วก็ได้เรียกว่าได้ปัญญากลับมาจากครั้งนั้นที่แบบโอ้โหชีวิต
ครับ
ไม่รู้จะไปทางไหนนะพี่นะ
ครับ
ก็กลายเป็นว่ามาทำฮวงจุ้ย
ผมจะมีสินแสที่เอ็นดูผมอยู่มาช่วยชีวิตผม
ครับ ครับ
สินแสคนนี้เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเขาบอกว่า เขาเล่าแล้วผมก็ตกใจเขาบอกว่าเขาจะต้องมาช่วยคนที่เคยโด่งดังมามากๆแล้ว
ครับ อืม
และนั่นก็คือผม
อืม
แล้วตอนที่เขากลับมาช่วยผมอีกครั้งให้ผมเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวากลับมาอยู่ในศีลในธรรม
ครับ
แต่เขาบอกว่าถ้าจะให้มันเกิดผลเนี่ยผมจะต้องเสียสละบางอย่างเพื่อแลกได้มาอีกอย่างนั่นก็คือรักษาศีลห้าเลิกสำเร็จเทเมาเลิกเที่ยวผู้หญิงเลิกทำอะไรทุกอย่างอยู่ในศีลธรรมซ้อมเป็นนักกีฬาเต็มตัวเนี่ยผมทำมาเกือบ2 ปีแล้วครับ
รักษาศีลห้าคือหมายถึงว่าต้อง ไม่โกหกไม่ฆ่าสัตว์ไม่ของมึนเมาอะไรทุกอย่างเลยนะ
ไม่ฆ่าสัตว์ใช่ใช่ ห้ามนินทาห้ามอะไรอย่างนี้ทุกอย่างครับ
ก็คือห้าข้อพี่เปี้ยเลย
5 ข้อศีลห้าครับผมถึงบอกไงแล้วมันถึงเกิดผลนะคุณหนุ่มงานผมเข้ามาเยอะคุณหนุ่ม
โอ้โห อืม ครับ
จากคนที่ไม่เคยติดต่อผมมาพอผมมาทำมงช่วยตอนนี้เข้ามาติดต่อผมงานเยอะจากที่ว่าไม่ได้นัดหมายคุณหนุ่มมันมาได้ยังไงผมไม่เข้าใจเพราะนี้ครับผมมีหลวงปู่ทวดเนี่ยครับ
อืมอืม อืมอืม
ที่ท่าน
<laughs> นี่นะ
อยู่ในคอผมตลอดเนี่ยขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับพี่ต๋องศรัทธาหลวงปู่ทวด
นี่ครับผมหลวงปู่ทวดครับผม
ผมคนใต้พี่ผมนี่ปู่ทวดนี่
ที่คุณแม่ณัฐฐาให้มาผมให้ทุกวันนี้ผมก็สวดคาถาท่านทุกวัน นะ
นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะพี่ต๋องไปไหนมาไหนก็องค์นี้
ใช่ใช่ครับทุกเช้าทุกเช้าใช่ครับ ใช่ครับไม่ผมเริ่มมาใส่ท่านตั้งแต่วันที่ผม บวชหลังจากบวชหลังจากฆ่าตัวหลังจากสติสตังเริ่มกลับมาตอนนั้นตอนที่เล่นการพนันหรือเรายังไม่ใส่คือตอนนี้ยังไม่ค่อยเชื่อ
จะฆ่าตัวตาย ครับ
หรือยัง มีกรรมมาบังตาหรืออะไรยังคือเรายังไม่ค่อยอินทุกวันนี้ผมสวดมนต์ทุกวันนะคุณหนุ่ม
ครับ ครับก่อนนอน
นั่งสมาธิไม่ทุกเช้า
ก่อนนอน ตอนเช้า
นอน 3 ทุ่มตื่นตี
อ๋อ ครับ
4แล้วก็ทุกเช้าถึงตี 5แล้วค่อยออกมาทำนู่นทำแล้วค่อยตื่นออกมาซ้อม
โอ
แล้ววิ่ง้ ตอนเย็นวิ่ง
โอ้ดีจัง
ตอนนี้เรียกว่าพูดไง
สมบูรณ์แบบมาก
สมบูรณ์แบบมากสมบูรณ์ถึงได้ผลไงถึงได้เหรียญทองกลับมา
ฮะ ฮะ
เชยชมในครั้งสุดท้ายนี่ผมว่า
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ